สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 2 ตุลาคม 2567 นะคะ เมื่อวานเป็นยังไงกันบ้าง ถูกสลากกันไหม รวยกันไหมคะ ถ้าใครนะคะที่โชคดี แอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่มีโชค แอดก็จะลงให้งวดวันที่ 16 ตุลาคมในวันนี้เริ่มเลยนะคะ แต่งวดที่แล้วนั้นออกอะไรออก 665 และ 59 นะคะ ท่านที่รวยก็รวยกันไป ท่านที่ยังไม่รวยที่ยังไม่ได้มีโชคนะคะ ก็วันนี้แอดจะลงให้2 EP นะคะ ก็คือ EP ที่ 1 และ EP ที่ 2 นะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 1 ของงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2567 นะ แนวทางก็จะมีแนวทางของรวมหวยซองนะคะ แนวทางของหวยพิชิตชัย แนวทางของแอดดังเม็ดทรายซึ่งเป็นชุด 2 ตัวล่างนะคะ แนวทางของหนุ่มบรบือ แนวทางของปักหลัก10ล่าง ซึ่งได้มา 2 สูตรนะ แนวทางของโคตรแม่น แนวทางของเลขเก็บตก แนวทางของเลขเด่นหลักหน่วย10ล่าง แอดตะ พาโชคนะคะ แนวทางเลขดับแอดเวงพิงเนาะเราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากันเลยนะคะ เริ่มที่แนวทางของรวมหวยซองนะสำหรับเจ้านี้ก็จะเป็นแนวทางเลขเด่นที่มี 6 ตัวนะคะ ซึ่งสามารถจับคู่แล้วก็สามารถจับ 3 ตัวได้และสามารถมาได้ทั้งบนล่างนะคะงวดที่แล้วนั้นต้องบอกว่าเข้าเฉพาะแนวทางที่เป็นเลขเด่น 6 กับ 9 นะคะใช่ไหม 6 อยู่ที่หลักร้อยหลัก10บนและ 9 นั้นอยู่ที่หลักหน่วยล่างใช่ไหมคะสำหรับในงวดนี้ได้มาแบ่งปันเรียบร้อยนะคะ เด่นที่ 1 4 5 7 8 2 นะคะ มาดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกไหมนะคะ ย้ำนะคะว่าเจ้านี้สามารถจับคู่จับ3ตัวแล้วก็สามารถมาได้ทั้งบนล่างนะคะ งวดนี้จะเข้าอีกไหมเราก็ลุ้นกันนะ รวมหวยซองนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของหวยพิชิตชัยสำหรับเจ้านี้ก็จะเป็นแนวทางเลขเด่นที่มี 5 ตัวงวดที่แล้วเข้าไหมเข้าที่เลขเด่น6 กับ 5 ใช่ไหม 6 นั้นนะคะอยู่ที่หลักร้อยหลัก10บนและ 5 นั้นอยู่ที่หลัก10ล่างนะคะงวดนี้ให้มาเด่น 5 ตัวที่ 4 6 1 5 7ท่านที่ตามเจ้านี้แอดลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะหวยพิชิตชัยนะคะ ย้ำนะคะว่าเจ้านี้สามารถจับ2ตัว3ตัวและทำเป็นเลขเด่นได้นะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นในทางของ ชุด2ตัวล่างแอดดังเม็ดทรายนะคะซึ่งเป็นชุดเต็มนะงวดที่แล้วเข้าไหมเข้าตัวนี้เลยนะคะ5 9 2ตัวล่างตรงๆนะคะงวดนี้แอดได้มาเรียบร้อยแคปหน้าจอกันไปนะคะงวดนี้มาลุ้นกันว่าจะเข้าอีกหรือเปล่านะคะชุดเต็มล่างของแอดดังเม็ดทรายนะคะแคปไปนะ แคปหรือยังคะ ถ้าแคปแล้วนั้นก็ขอเลื่อนผ่านเลยนะ แล้วก็ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าหรือเปล่านะ ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นทางของหนุ่มบรบือนะคะที่แล้วก็เข้าที่5 6 2 ตัวบนเข้าตัวกลับ แล้วก็ได้ 5 9 2 ตัวล่างตรงๆนะคะ เข้าทั้งหมดล่างเลยเนาะสำหรับในงวดนี้นะคะ ได้มาแบ่งปันเรียบร้อยนะคะ แคปหน้าจอกันไปเลยนะคะ ให้มาก็จะมี 00 06 09 40 46 แล้วก็ 49 นะ งวดนี้จะเข้าอีกไหมก็ลุ้นกันหนุ่มบรบือนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของเลขเก็บตกงวดที่แล้วนั้น ให้มาที่ 027 ไม่เข้านะคะ หลุดไปนะคะสำหรับในงวดนี้ให้มาแนวทางเด่น 3 ตัวที่ 0 5 6 นะ 0 5 6 นะ งวดนี้มาลุ้นกันนะคะว่าจะแก้มือได้ไหมสำหรับเจ้านี้ก็จะเป็นทางเลขเด่นที่มี 3 ตัวซึ่งสามารถมาได้ทั้งบนทางล่างนะคะ ส่วนใหญ่จะเข้านะคะ ให้ไปจนถึงงวด 1 ธันวาคมเลยนะคะ แคปหน้าจอไปนะ แคปหน้าจอไปนะคะให้ ในอนาคตก็คือ 3 งวดเลยเนาะ <laughs> ให้ล่วงหน้าไปอีก 3 งวดนะคะ แคปหน้าจอไปนะ เลขเก็บตกนะคะ ท่านที่ตามหาแอดลงให้เรียบร้อยนะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแนวทางของปักหลัก10ล่าง แอดได้มา 2 ฉบับ ฉบับแรกนี้ก็จะเป็นปักหลัก10ล่างที่มี 3 ตัวเท่านั้นนะคะ งวดที่แล้วก็เข้าที่เลข 5 นะคะ 5 อยู่ที่หลัก 10 ล่างนั่นเองนะสำหรับในงวดนี้นะคะ ได้มาปักหลัก 10 ล่างให้มาที่ 4 7 แล้วก็ 8 นะ มาลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกไหมสำหรับปักหลัก 10 ล่างสูตรนี้ ต่อไปค่ะ ฉบับที่ 2 นี่ก็จะเป็นแนวทางที่มีปักหลัก 10 ล่าง3 ตัวและ ชุด 2 ตัวล่างด้วยนะคะงวดที่แล้วเข้าไหมงวดที่แล้วนั้นไม่เข้านะคะ ทั้งเลขเด่นแล้วก็ชุด 2 ตัว ในงวดนี้ก็ลงให้เหมือนเดิมมีใครตามหาไหม ให้ในงวดนี้นะคะ แนวทาง หลัก 10 ล่างอยู่ที่ 1 5 แล้วก็ 7 2 ตัวล่างตามนี้นะคะก็จะมี 1 0 1 2 1 5 1 6 1 9 5 0 5 2 5 5 5 6 5 9 7 0 7 2 7 5 7 6 และ 79 นะคะ ท่านไหนที่ชอบก็จัดไปนะ ปักหลัก 10 ล่างนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ แอดตาพาโชคนะคะ ซึ่งเป็นแนวทางเลขเด่นหลักหน่วย 10 ล่างนะคะสำหรับงวดที่แล้วนั้นเข้าไหม เข้าที่เลขเข้าที่อะไร เข้าที่เลข 9 นะคะ 9 อยู่ที่ หลักหน่วยล่างนั่นเองนะคะ ในงวดนี้ให้มา แอดตาพาโชคบอกว่าให้ เด่นหน่วย 10 ล่างอยู่ที่ 5 กับ 6 นะคะ เห็นไหม 5 กับ 6 นะคะ งวดนี้ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าอีกไหมนะคะ แคปหน้าจอไปนะ ท่านที่ตามหาแอดลงให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของโคตรแม่นนะคะสำหรับงวดที่แล้วนั้น หลุดไปนะคะสำหรับในงวดนี้ให้มา แนวทางเห็นกันไหมเดี๋ยวขยายให้ดูนะคะ ให้แนวทางเลขเด่นสุดอยู่ที่1รอง3กับ7นะคะ เด่น1ให้2ตัวมานะคะก็จะมี10 13 15 19เนาะเด่น3นะคะให้มาก็จะมี30 33 35 39นะคะแล้วก็เด่น7นะให้ตัวมาก็จะมี70 73 75 79ตามนี้นะคะงวดนี้ก็ลุ้นกันว่าจะเข้าไหมโคตรแม่นนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางเลขดับหรือปิดท้ายที่เลขดับของแอด เวียงพิงนะคะซึ่งได้มา2ฉบับฉบับแรกนี้ก็จะเป็นดับ110หน่วยบนนะคะเมื่อที่แล้วนั้น ผ่านไหม ให้มาที่เลข9ผ่านนะคะเพราะออกอะไรออก6 6 5นะคะบางท่านบอกว่า6ทำไมมาบ่อยจังนะคะซึ่งมา2ตัวด้วยใช่ไหมคะแนวทางบนให้มาก็คือแบบ เข้ามา3งวด ใช่ไหมคะ เลข6นะคะ เข้ามา3งวดแล้วนะคะเลข6เนี่ย แล้วก็6มี2ตัวด้วยใช่ไหมคะ งวดนี้6จะยังอยู่บนไหม หรือว่า6จะมาลงล่างหรือว่า9จะมาแทน ก็ลุ้นกันเนาะเพราะงวดที่แล้วนั้นทั้ง6ทั้ง9มานะคะต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่6กับ9มาแรงมากๆนะคะก็ท่านใดที่ชอบ6กับ9เนี่ยก็คือ อย่าเพิ่งทิ้งนะ <laughs> อย่าเพิ่งทิ้งนะคะเผื่อว่าจะมาอีกนะเพราะว่า ปีนี้เป็นปีที่6กับ9มาบ่อยมากนะคะ มาดูสำหรับ แนวทางของแอดเวียงพิงนะคะก็ให้เลขดับ110หน่วยบนอยู่ที่2นะคะงวดนี้ก็ลุ้นกันนะคะว่า จะเป็นยังไงจะผ่านอีกหรือเปล่านะคะแคปหน้าจอกันไปเลยนะคะแคปหน้าจอกันไปนะคะท่านที่ ตามหานะคะ และเรามาดูฉบับที่2ปิดท้ายก็จะเป็นเลขดับ10หน่วยล่างนะคะงวดที่แล้วไม่ลงให้นะเลยไม่นำมาเปรียบเทียบนะคะว่าผ่านหรือไม่ผ่านอย่างไรนะสำหรับในงวดนี้นะคะแอดพิมบอกว่าให้ดับ10หน่วยล่างอยู่ที่เลข2นะ งวดนี้จะผ่านหรือเปล่าเราก็มาลุ้นกันนะคะสำหรับเลขดับนะแอดจะลงไว้ที่ท้าย EP นะคะท่านที่ชอบก็สามารถที่จะกรอมาที่ท้าย EP ได้เลยนะคะ ค่ะ EP นี้เป็น EP ที่1ของงวดประจำวันที่16ตุลาคม2567นะคะแนวทาง ทุกแนวทางแอดนำมาเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะท่านที่ดูแล้วชอบแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะเรามาเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ